สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายวิชาเทคโนโลยีกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สัปดาห์ที่ 22 นี้นะคะ เราอยู่ในบทที่ 7 เรื่องรวบรวมร่วมแรงจัดแจงข้อมูลนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนเนาะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะครูให้นักเรียนทำใบกิจกรรมที่ 7.2 นะคะ กลั่นกรองข้อมูลในหน้าที่ 57 เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยค่ะ อันนี้เป็นใบกิจกรรมที่ 7.3 นะคะ เมื่อคราวที่แล้วทำไปเรียบร้อยแล้วเนาะ 7.3 เนาะ ต่อเลยนะคะ ก็คือโปรแกรมจัดให้นะคะในหน้าที่ 59 ให้นักเรียนนะคะนำไฟล์ข้อมูลจากใบกิจกรรมที่ 7.2 กลั่นกรองข้อมูลนะคะ มาคำนวณโดยใช้สูตรเพื่อแสดงผลตามที่โจทย์กำหนดให้ต่อไปนี้นะคะ จากข้อมูลในชีทที่1เนี่ยให้นักเรียนเพิ่มคอลัมน์ใหม่ ชื่อประเภทลูกเสือเนตรนารี และเขียนสูตรลงในช่อง D2 ถึง D25 เพื่อให้โปรแกรมตรวจสอบและแสดงข้อความว่าเป็นลูกเสือหรือเนตรนารีนะคะ อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราน่าจะได้ลงมือทำกัน เนาะถ้าเกิดว่าเราได้ใช้คอมพิวเตอร์ร่วมกันได้ แต่ทีนี้ไม่เป็นไรค่ะ คุณครูก็ได้ทำมาเป็นตัวอย่างให้กับนักเรียนดูเนาะว่าทำยังไงเขียนสูตรยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
นะคะนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูใบกิจกรรมที่ 7.3 กันนะคะ โปรแกรมจัดให้ในหน้าที่ 59 นะคะ เราจะยังใช้ ชีตนี้อยู่นะคะ ก็คือเป็นข้อมูลเดิมที่เราเคยดาวน์โหลดไว้จากใบกิจกรรมที่ 7.2 นะคะ แต่ทีนี้นะคะเราจะมีการเพิ่มเติมเข้าไปตามโจทย์นะคะ เขาบอกว่าจากชีตที่1เนี่ยให้นักเรียนเพิ่มคอลัมน์ใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มคอลัมน์ใหม่กันในช่อง D2 นะคะ เป็นคอลัมน์ใหม่ ที่ชื่อว่าประเภทนะคะนักเรียน ประเภท แล้วก็วงเล็บนะคะ ลูกเสือ เนตรนารี ตามนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะขยายตารางออก เป็นการเพิ่มคอลัมน์อีกหนึ่งคอลัมน์นะคะ ตอนแรกเขามีมาให้คือคอลัมน์ A คำนำหน้าชื่อ คอลัมน์ B ชื่อนะคะ แล้วก็คอลัมน์ G ที่เป็นรหัสหมู่ เราจะมาเพิ่มประเภทลูกเสือเนตรนารีในคอลัมน์ D กันนะคะ และทีนี้เขาก็บอกว่าต้องการให้เราเขียนสูตรในช่อง B2 D2 ก็คือช่องนี้นะคะ ถึง D25 ก็คือข้างล่างสุดเลยนะคะ เพื่อที่จะแสดงข้อความว่าลูกเสือหรือเนตรนารี ต้องการให้เราแยกประเภทนะคะว่าถ้าเป็นเด็กผู้หญิงก็คือเนตรนารี ถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็คือลูกเสือ ทีนี้สูตรที่เราจะใช้นะคะ ก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ ให้เรียนใส่เท่ากับลงไป เท่ากับ if นะคะ หรือว่า if หลังจากนั้นก็วงเล็บเปิด ตามด้วยอะไรคะ A B C ก็ต้องเป็นตัว A เนาะ คอลัมน์ A2 นะคะ เพราะว่าเราต้องการใช้คอลัมน์ A เป็นเงื่อนไขที่จะแสดงประเภทของลูกเสือและเนตรนารี เพราะฉะนั้นเลือก A2 นะคะ เท่ากับ ใส่เครื่องหมายคำพูดเข้าไป ว่าเราต้องการให้เป็นเด็กหญิง ถ้าเป็นเด็กหญิงนะคะ ใส่เครื่องหมายฟันหนู นะ แล้วก็ใส่คอมมาลงไป ตามด้วยฟันหนูอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นเด็กหญิง ให้ ขึ้นว่าเนตรนารี นี้นะคะ หลังจากนั้นก็คอมมาแล้วก็ ฟันหนูอีกหนึ่งรอบ ลูกเสือ ก็คือว่า ลูก เสือ ครูเขียนเสร็จแล้วครูจะอธิบายนะคะ วงเล็บปิด สูตรก็จะประมาณนี้นะคะ if นะคะ เท่ากับ a2 ก็คือ โจทย์ที่เราต้องการที่จะให้บอกเงื่อนไขคือว่าถ้าเป็นเด็กหญิงให้ขึ้นเนตรนารี แต่ถ้าไม่ใช่เด็กหญิงให้ขึ้นลูกเสือ ถูกต้องไหมคะเราลอง enter ดูนะ เห็นไหมคะ เป็นไหมคะ เด็กหญิงส้มปล่อยรหัสหมู่1ประเภทเนตรนารี ทีนี้ถ้าเราอยากได้ตั้งแต่ D2 ถึง D25 ตามโจทย์บอก เราจะมานั่งพิมพ์สูตรแบบนี้ไหมคะ ไม่ต้องแล้วนะคะ นักเรียนเอาเมาส์มาให้เป็นรูปบวกตรงมุม ซ้ายมุมขวา แล้วนักเรียนก็กดลากลงมาได้เลย ถึง D25 นะคะ แล้วก็ปล่อย จัดกึ่งกลางนิดหนึ่งเห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้วนะ นักเรียนลองเช็คดูก็ได้นะคะว่า เด็กหญิงส้มปล่อยเป็นเนตรนารีนะคะ เด็กชายต้นไม้เป็นลูกเสือ เด็กหญิงน้ำฝนเป็นเนตรนารี เห็นไหมคะ ก็จะสลับกันมา เพราะว่าคำนำหน้าชื่อนี่แหละจะเป็นตัวบอกได้ว่าเขาเป็นเนตรนารีหรือเป็นลูกเสือ ง่ายๆนิดเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนจดสูตรลงไป สูตรมีดังนี้เลยนะ ดังนี้เลยนะคะ เดี๋ยวครูจะเอาสูตรไปใส่ให้ใน PowerPoint นักเรียนจะได้ลอกลงไปง่ายๆนะคะ อันนี้ในส่วนของข้อที่1
ก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าวิธีการทำเนาะ ครูก็ยกสูตรลงมาใส่ให้นักเรียนเลยนะคะ นักเรียนลอกคลิปลอกสูตรอันนี้ลงไปเลยนะคะ หยุดคลิปก่อนได้ในหน้าที่ 59 นะคะ เรามาต่อกันในข้อที่ 2 เลยนะคะ อันนี้จากข้อมูลในชีตเนตรนารี ให้นักเรียนเพิ่มคอลัมน์ใหม่ชื่อว่าชื่อหมู่นะ และเขียนสูตรในช่อง D2 ถึง D13 เพื่อให้โปรแกรมตรวจสอบและแสดงข้อมูลชื่อหมู่ตามเงื่อนไขต่อไปนี้นะคะ ถ้ารหัสหมู่เท่ากับ 1 ให้แสดงชื่อว่าดอกพิกุล ถ้ารหัสหมู่เท่ากับ 2 ให้แสดงชื่อว่าดอกดาวเรือง ทีนี้มันจะสัมพันธ์กันจากคราวที่แล้วจำได้ไหมคะ ที่ครูให้นักเรียนกรองข้อมูล แยกประเภทหญิงชายนะคะ อันนี้เราก็จะได้มาทำกันโดยการเขียนสูตร เดี๋ยวเราไปดูการเขียนสูตรกันเลยค่ะ
อันนี้นะคะจะมาในข้อที่ 2 ในใบกิจกรรมที่ 7.3 กันนะคะ โจทย์นะคะบอกว่าให้เราเนี่ยเอาข้อมูลจากชีตเนตรนารีนักเรียนจำได้ใช่ไหมคะเมื่อคราวที่แล้วเนาะครูได้กองข้อมูลแล้วก็แยกเป็นเนตรนารีแล้วก็ชีตลูกเสือใช่ไหมคะแยกผู้หญิงผู้ชาย ทีนี้ในโจทย์บอกว่าให้เพิ่มชื่อหมู่ลงไปในคอลัมน์ D ก็คือคอลัมน์นี้นะคะครูพิมพ์เพิ่มเข้าไป เสร็จแล้วเนี่ยต้องการให้เราเขียนสูตรใน D2 ถึง D13 นี้นะคะ แล้วก็มีเงื่อนไขขึ้นมาว่าถ้ารหัสหมู่เลข1เนี่ยให้แสดงว่าดอกพิกุลแต่ถ้ารหัสหมู่เลข2เนี่ยให้แสดงว่าดอกดาวเรือง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาใส่สูตรกันเลยนะคะ เท่ากับ if เหมือนเดิมเลยค่ะแล้วก็วงเล็บเปิดนะ ตามด้วยคอลัมน์ที่เราต้องใส่นะคะจะเป็น A กับ B ไม่ได้แล้วนะต้องเป็นรหัสหมู่ นั่นก็คือ C2 นะคะ C2 เท่ากับ 1 นะคะ C2 เท่ากับ 1 คอมมาค่ะ ฟันหนูแล้วก็ตามด้วยดอกพิกุลนะคะ แล้วก็ฟันหนูปิดแล้วก็คอมมา นะคะ ถ้าไม่ใช่ให้ขึ้นว่าดอกดาวเรือง แบบนึงนะคะนักเรียน ครู พิมพ์ตรงนี้ก็ได้นะ ดอก ดาวเรือง นะคะใส่วงเล็บเรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะสูตรก็จะประมาณนี้ว่า if นะคะ if เท่ากับ c2 1 ถ้า 1 ให้เป็นดอกพิกุลแต่ถ้าไม่ใช่ให้เป็นดอกดาวเรืองนักเรียนก็กด enter ได้เลย นะคะ1ครั้งเป็นไปตามเงื่อนไขไหมคะถ้ารหัสหมู่ เลข1เท่ากับดอกพิกุลแต่ถ้าไม่ใช่นักเรียนก็ลากลงมาเลย ให้กลายเป็นดอกดาวเรืองเรียบร้อยแล้วนะคะ ในข้อนี้นะ เพราะฉะนั้นสูตรที่ได้นี่เลยค่ะ นี่คือสูตรที่ได้มา ตามที่ครูอธิบายไปนะคะ เดี๋ยวในข้อที่2นี้นะคะ อันนี้ครูอธิบายเดี๋ยวครูจะเอาสูตรลงไปใส่ให้ใน PowerPoint เดี๋ยวนักเรียนไปดูแล้วก็ลอกลงไปได้เลยค่ะ
หลังจากที่ดูการเขียนสูตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูได้ยกสูตรลงมาได้ในของ PowerPoint นักเรียนก็หยุดคลิปแล้วลอกลงไปได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาต่อกันในข้อที่ 3 นะคะ จากข้อมูลในชีตลูกเสือ ให้นักเรียนเพิ่มคอลัมน์ใหม่ชื่อหมูนะคะ และเขียนสูตรในช่อง D2 ถึง D13 เพื่อให้โปรแกรมตรวจสอบและแสดงข้อความชื่อหมูตามเงื่อนไขต่อไปนี้นะคะ ถ้ารหัสหมู่เท่ากับ A ให้แสดงชื่อว่าแกะนะคะ ถ้ารหัสหมู่เท่ากับ B ให้แสดงชื่อว่าหมู่เสือนะคะ ก็จะเป็นชื่อเกี่ยวกับสัตว์แล้วนะ แต่การแตกต่างกันก็คือในข้อที่แล้วเนี่ย การแสดงออก ชื่อของหมู่รหัสหมู่ อันนั้นเป็นตัวเลขนะคะ แต่ข้อนี้นะคะ รหัสหมู่จะเป็นตัวอักษรก็คือ A B C ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ทีนี้เรามาดูในข้อที่ 3 กันบ้างนะคะ ในใบกิจกรรมที่ 7.3 เนาะ นะคะ ข้อนี้เขาบอกว่าในชีตลูกเสือ เมื่อสักครู่เราทำชีตเนตรนารีแล้วเนาะ อันนี้มาเป็นชีตลูกเสือกันบ้าง ให้นักเรียนเพิ่มชื่อใหม่นะคะ ในคอลัมน์ D ก็คือชื่อหมู่ ครูก็เพิ่มเรียบร้อยนะคะ เงื่อนไขก็จะแตกต่างกันออกไปแล้วนะคะว่า ถ้ารหัสหมู่ A ให้แสดงว่าหมู่แกะ ถ้ารหัส B นะคะ ให้แสดงว่าเป็นหมู่เสือ นะ ถ้าผู้หญิงนี่จะเป็นดอกไม้ใช่ไหม ผู้ชายก็จะเป็นชื่อเกี่ยวกับสัตว์เนาะ มาค่ะ เราก็จะมาใส่ สูตรลงไป เท่ากับเหมือนเดิม if นะคะ วงเล็บเปิด ตามด้วยคอลัมน์ C เพราะว่าอ้างถึงรหัสหมู่ใช่ไหมคะ คอลัมน์ C เท่ากับนะคะ แล้วก็ฟันหนู A ค่ะ A ตัวใหญ่ละกัน แล้วก็ฟันหนูนะคะ แล้วก็คอมมา ฟันหนูนะคะ แกะค่ะ เพราะเขาบอกว่าถ้า A ให้ชื่อแกะเนาะ ก็ใส่ฟันหนูลงไป ตามด้วยคอลัมน์ คอมมานะคะ แล้วก็ฟันหนู เสือค่ะ แล้วก็ปิดวงเล็บให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะประมาณนี้ว่าถ้าเกิดรหัสหมู่ A ให้เท่ากับแกะนะ ถ้าเป็นชื่อแกะ แต่ถ้าเกิด A ถ้าไม่ใช่ A ก็ให้กลายเป็นเสือเนาะ เพราะว่ามีแค่2เงื่อนไขเท่านั้น Enter ลงมาค่ะ ก็จะได้ว่า A เท่ากับแกะนะ แล้ว B ก็เท่ากับเสือ นะคะ B เห็นไหมคะ รหัสเป็น B ก็คือเสือ ก็จะสลับกันไป อันนี้ในกรณีนี้เนี่ยข้อมูลมีแค่ 13 คนเอง มันก็จะง่ายนิดนึงเนาะ แต่ถ้าเยอะๆเลยก็เนี่ยลากลงมาอย่างเดียว ไม่จำเป็นต้องมานั่งพิมพ์สูตรนะคะ สูตรก็จะประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดเป็นตัวอักษรเราควรที่จะใส่ฟันหนูลงไปด้วยเนาะ เป็นการระบุตัวตน แต่เมื่อสักครู่ที่เราทำเนตรนารีเนี่ย เรา ตรงหมายเลข1เนี่ยเราไม่ได้ใส่ฟันหนูนะ เห็นไหมคะว่ามีความแตกต่างกันแล้วนะ ระหว่างตัวเลขกับตัวอักษรนะคะ นี่ก็เรียบร้อย เดี๋ยวครู
ก็ดูวิธีทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูก็ยกสูตรลงมา ข้อ 2 กับข้อ 3 จะมีความแตกต่างกันนักเรียนสังเกตนะคะว่ารหัสหมู่ของข้อที่แล้วเป็นตัวเลขเนาะ เราก็เลยไม่ต้องใส่ฟันหนูเนาะ แต่ว่าอันนี้นะคะเป็นตัวอักษรเป็น AB นะคะ เราก็เลยต้องใส่ฟันหนูในตัว A นั่นเองนะคะ นักเรียนลอกสูตรลงไปได้เลยค่ะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถ่ายรูปส่งงานมาได้ที่ LINE Official เดิมของครูเลย ส่วนใครที่ต้องการติดตามงานย้อนหลังก็ดูได้ที่ช่อง YouTube ของครูเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ